คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายและภาคีเครือข่ายนะครับมอบถุงยังชีพแก่ผู้แทนเทศบาลนครรังสิตและเทศบาลเมืองบึงยี่โถจังหวัดปทุมธานีเพื่อจะส่งความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมในขณะนี้ครับ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติวัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายและภาคีเครือข่ายได้มอบถุงยังชีพแก่ผู้แทนเทศบาลนครรังสิตและเทศบาลเมืองบึงยี่โถจังหวัดปทุมธานีเพื่อที่จะได้จัดส่งไปให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมในขณะนี้โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลางฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงเป็นประธานมอบถุงยังชีพในครั้งนี้โดยที่เทศบาลเมืองบึงยี่โถเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มอีกและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดนะครับก็คือมีผลกระทบจากฝนตกและน้ำท่วมขังนอกจากนี้ยังได้ร่วมวางแผนระบายน้ำออกจากหมู่บ้านอีกด้วยส่วนที่เทศบาลนครรังสิตจังหวัดปทุมธานีระดับน้ำค่อยๆลดลงโดยเฉพาะบริเวณถนนเลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์ทำให้รถจักรยานยนต์สามารถสัญจรได้ตามปกติแต่สำหรับในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนตามซอยย่อยนะครับที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่ที่ติดกับคลองยังคงมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ซึ่งถุงยังชีพที่ได้รับมอบในครั้งนี้ทางผู้แทนจะได้นำไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่อไปเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นในช่วงนี้ครับบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณธราธรนินจรัตวณิชเลขานุการนายกเทศมนตรีนครรังสิตและคุณประนอมแก้วหนองเสม็ดรองนายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถที่ได้กล่าวขอบคุณคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
กับผมนะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของเทศบาลนครรังสิตนะครับแล้วก็ประชาชนชาวเทศบาลนครรังสิตนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์นะครับท่านเจ้าวาดวัดเขียนเขตนะครับรวมถึงหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการสนับสนุนในการช่วยเหลือนะครับในส่วนของ เหตุการณ์การประสบอุทกภัยนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยพื้นที่เทศบาลนครรังสิตนะครับก็ได้รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์น้ำท่วม สำหรับถุงยังชีพนะครับที่ทางเทศบาลนครรังสิตได้รับนะครับเราจะดำเนินการนะครับลงไปแจกจ่ายนะครับให้กับประชาชนนะครับในเขตพื้นที่ที่ได้รับการประสบภัยน้ำท่วมนะครับโดยเราจะแบ่งเป็นสองพื้นที่นะครับก็คือพื้นที่นะครับที่ ได้รับเหตุน้ำท่วมนะครับ ที่ตอนนี้ยังมีปัญหาน้ำท่วมขังอยู่ในพื้นที่เทศบาลนครรังสิตนะครับ กับอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ก็คือพื้นที่ที่หลังน้ำลดนะครับ เราจะต้องเร่งเข้าไปเยียวยาเร่งเข้าไปฟื้นฟูนะครับ โดยการนำถุงยังชีพนะครับ เพื่อให้บริการนะครับ พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลนครรังสิตนะครับ
ในนามของเทศบาลเมืองบึงยี่โถขอขอบพระคุณเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตเป็นอย่างยิ่งที่ได้มอบสิ่งของเพื่อแจกจ่ายกับประชาชน ในเขตบึงยี่โถซึ่ง มีได้ประสบภัยน้ำท่วมมีหลายซอยเช่นซอยสะอาดซอยวัดเขียนเขต และตามชุมชนต่างๆและขณะนี้ก็ ทางเทศบาลก็กำลังดำเนินการแก้ไขคาดว่า ไม่ไม่กี่วันก็คงจะน้ำจะคงลดและ รถจะได้สัญจรไปมาสะดวกซึ่งสิ่งของดังกล่าวนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวบึงยี่โถเพื่อบรรเทาในการยังชีพต่อไปขอขอบคุณทางเจ้าวัดเขียนเขตอย่างยิ่งครับรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่ทาง ท่านได้เมตตากับพี่น้องชาวบึงยี่โถตลอดมาครับ